ต้นนี้นะครับก็ปลูกมา4 ปีครึ่งนะครับ จะเข้าปีที่5แล้วครับเนี่ยเพิ่งติดลูกครั้งที่2ครับทับทิมครับน้องเคยเห็นทับทิมไหมครับอันนี้ทับทิมนะครับ ดูสีครับผม
ทับทิม สีสวยมาก
ทับทิมทองนะครับ ปกติผมเคยเห็นลูกละประมาณ2 โล2 โลครึ่งนะครับนี่ดูของผม5 โลครับ นี่ครับดูแต่ละลูกครับผมมาดูเนื้อครับมาดูภูครับไม่ได้มาดูเนื้อต้นนี้นะครับก็ปลูกมา4 ปีครึ่งนะครับ จะเข้าปีที่5แล้วครับเนี่ยเพิ่งติดลูกครั้งที่2ครับ ติดลูกครั้งแรกครับ ครั้ง ตอนแรกออกมาแต่ดอกครับปีก่อนลูกไม่ยอมติดเลย แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าพันธุ์เนี้ยที่เราปลูกมาค่อนข้างจะติดลูกยากกว่าเพื่อนเลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวปีนี้นะครับผมจะลอง กินดูนะครับว่า ไอ้ทับทิมทองของเราเองเนี่ยไม่รู้เป็นยังไง ครับเดี๋ยวจะลองตัดเอาไปบ่มดูนะครับวันนี้แก่ไม่แก่ไม่รู้ว่าวัดดวงเลยเพราะว่าอยู่นานแล้วยังไงก็ต้องแก่แล้วครับรุ่นนี้ตัดแค่ลูกนี้ดี ลูกนี้เหมือนโดนอะไรเจาะอุ๊บ
สีเขาสวยเนาะพี่นัท
ครับนี่ดูสีดูภูครับ ผมเหมือนเห็นอะไรแวบๆในหนอนเจาะใช่ไหม ถ้าลูกนี้แก่3 วันสุกนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะมาตัดใหม่ ไปแลบน้อยมากเลยสงสัยจะ โดนฝนเยอะนะครับ ดูลูกเขานะครับเนี่ยสีดูสีครับและยังทองได้มากกว่านี้อีกนะครับเพื่อนๆที่อยากสนใจปลูกนะครับก็ลองหาพันธุ์ไปปลูกกันได้นะครับลูกของเขานะครับทับทิมทอง อันนี้เด็กมันห่อทีแรกคิดว่าลูกจะไม่โตนะครับห่อชิดไปข่วงย่นหมดครับ ลูกนู้นสวยมากเลยครับกิ่งเท่านิ้วก้อยนะครับติดไม่กี่ลูกครับ
ต้นนี้ก็3ลูกถ้วนนะคะ
<laughs> 3 ลูกถ้วนเลยครับลูกนี้ทรงสวยมากเลยครับผม ทรงคล้ายๆชะนีนะครับแต่สีผิวคนละสีครับผิวจะออกเป็นสีทองนะครับเขาบอกว่าเนื้ออร่อยนักอร่อยหนานะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูแต่ดูจากขนาดผลแล้วนะครับคิดว่าไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะ